สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกันเป็นคลิปที่ เก้า แล้วนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใกล้ถึงวันแล้วค่ะ แอดรวบรวมความฝันที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันค่ะ ทุกฝันเขาเล่าลงในสื่อโซเชียลแบบสาธารณะอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณเจ้าของความฝันอีกครั้งนะคะสำหรับการแบ่งปันค่ะ สำหรับฝันที่หนึ่งของคลิปค่ะ เป็นฝันจากช่องเขยอีสานใต้นะคะ ฝันของพ่อไข่มุกค่ะ ฝันว่าได้ไปทำบุญที่วัดกับญาติญาติ ตัวของผู้ฝันนั้นก็ได้นำพระพุทธรูปไปถวายวัดค่ะ ตอนที่ยกพระพุทธรูปท่วมหัวเพื่อถวายให้พระนั้น ผู้ฝันมองไปเห็นเลขใต้ฐานพระค่ะ เป็นเลขศูนย์สามหกตัวสีแดงๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกันศูนย์สามเก้ากันเอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่สองค่ะ เป็นฝันโค้งสุดท้ายของน้องจอย ช่องเขยอีสานใต้เช่นกันค่ะ ฝันว่าได้ขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ไม่รู้จะไปไหนค่ะ ในฝันเนี่ยขับขับอยู่ก็ได้ยินเสียงแว่วมาข้างหูว่าหนึ่งเก้าห้า ได้ยินอยู่หลายครั้งเลยนะคะ หันไปดูข้างหลังก็ไม่มีใครค่ะ ได้ยินจนรู้สึกกลัวขนลุกนะคะ แต่ผู้ฝันก็ยังคงขับรถไปเรื่อยๆค่ะ เสียงกระซิบนี้ก็ดังอยู่ตลอดเลยนะคะ หนึ่งเก้าห้า สำหรับทะเบียนรถที่ขับคือ เก้าสองเก้า นะคะ ไปดูฝันต้นงวดนะคะ ที่เล่าเอาไว้แล้วเนี่ย น้องจอยเขาฝันถึงลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ ต้นงวดนั้นฝันเห็นเลขที่หน้าอกลูกคือ หนึ่งสองหกศูนย์ ไม่รู้ว่าฝันไหนจะมานะคะ บางคนก็เป็นฝันต้นงวด บางคนก็โค้งสุดท้ายค่ะ ลองเอาไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูนะคะ สนใจเลขไหนก็ลองจับเล่นดูค่ะ ฝันที่สามค่ะ ของแม่แดงช่องป้าบนคนอีสาน แกฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดนะคะ หาไปหามาไปโผล่ที่ป่ากล้วย ผู้ฝันก็เลยมองขึ้นไปบนใบตองกล้วยค่ะ เป็นใบตองอ่อนๆนะคะ ที่กำลังจะบานออก เห็นตัวเลขสีแดงๆเลยค่ะ เลขแปดเก้าตัวเดียวเลยค่ะ ใครสนใจก็อย่าลืมกลับหัวให้ด้วยนะคะ แปดหกกันเอาไว้นิดนึงค่ะ ฝันที่สี่นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายของพ่อเคนช่องสตาร์ด้าค่ะ เมื่อต้นงวดนั้นพ่อเคนฝันว่าเจ้าที่มากระซิบบอกเลขนะคะ ก็จะมีห้าห้าหนึ่งกับหกแปดสาม มาโค้งสุดท้ายนี้ฝันค่ะ ว่ามีผู้ชายแก่ๆนะคะ ก็ไม่น่าจะเป็นคนน่ะนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นท่านเจ้าที่ผู้ชายหรือเปล่า มากระซิบบอกในงวดนี้ค่ะ บอกสี่ตัวเลยก็คือสองห้าสามศูนย์ พูดย้ำเลขสี่ตัวนี้อยู่หลายรอบเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปตัดเล่น สองสาม ตัวกันดูนะคะ ตัด สองห้าสาม ห้าสามศูนย์ หรือ สองห้ากับสามศูนย์ ก็ได้ค่ะ ฝันที่ห้านะคะ ฝันของลุงแปงช่องป้าบนค่ะ ฝันว่าไปเที่ยวงานบุญกับเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้ว ลุงแปงบอกกับผีเพื่อนว่าไม่มีเงินเลยนะ เพื่อนบอกว่าเขามีอยู่ยี่สิบบาท เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเอง ผีเพื่อนบอกว่ามีเงินยี่สิบแต่ก็พาไปกินไปเที่ยวอย่างสนุกสนานอิ่มอร่อยนะคะ เงินก็ไม่หมด ผีเพื่อนคนนี้เนี่ยเคยมาบอกเลขลุงถูกมาแล้วนะคะ ฝันถึงที่ไรน่ะแกบอกไม่เคยพลาด ผู้ฝันเขาตีเลขคือหนึ่งสองศูนย์แต่ว่าให้เน้นสองศูนย์ศูนย์สองเป็นพิเศษค่ะ ลองติดเอาไว้นิดนึงดูนะคะ ฝันที่หกค่ะ น้องไหมแก้วช่องบ่าวแอม น้องเป็นเด็กมีเซนส์ค่ะ มีผีมาสื่อสารด้วยบ่อยๆ งวดนี้น้องเล่าฝันที่สองเป็นฝันโค้งสุดท้ายนะคะ ฝันแรกเนี่ยถ้าจำได้น้องบอกว่าอีกามาเขียนเลขให้อะค่ะ ใครได้ดูคลิปที่แอดเล่าฝันแรกก็คือ อีกาเขาเขียนเลขเจ็ดสี่สองกับแปดห้าให้น้องไหมแก้วนะคะ ฝันที่สองเนี่ยโค้งสุดท้าย ฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อน อุ้มลูกมาแล้วก็มาดึงขาให้ตื่น บอกว่าอยากกินส้มตำไก่ย่าง แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะให้เลขเด็ด จากนั้นก็บอกเลขน้องมานะคะ บอกห้าเจ็ดสองกับหกแปด บอกแค่นั้นแล้วก็ไปค่ะ ฝันที่เจ็ดค่ะ ยังอยู่ที่ช่องบ่าวแอมนะคะ ผู้ฝันชื่อว่าพ่อแดงค่ะ เล่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ นอนฝันกลางวัน ฝันว่าผีที่เพิ่งตายเนี่ยมากระซิบบอกเลขค่ะ ตัวผู้ฝันเองก็เพิ่งไปงานศพเขามาได้สองวันเองค่ะ ก็มาฝันถึงแล้ว มากระซิบบอกเลขสองสามศูนย์ เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปแตกเล่นสองตัวกันด้วยนะคะ ถ้าสามสองสองสามดังก็ไปเน้นสองศูนย์หรือสามศูนย์ก็ได้ค่ะ ฝันที่แปดค่ะ ฝันจากไอ้เก้าช่องช่างนุนะคะ เขาฝันว่าไปเที่ยวคำชะโนดกับญาติญาติค่ะ ในฝันในคนเยอะมาก แต่แปลกตรงที่เขาไม่ใส่เสื้อกันค่ะ เขาใส่แต่กางเกง ตัวผู้ฝันเนี่ยก็ถือพานบายศรีไปกราบที่ศาลพญานาคนะคะ พานบายศรีก็คือเป็นรูปพญานาคค่ะ ไหว้เสร็จแล้วก็ไปจุดธูปขอเลข เห็นเลขธูปขึ้นนะคะหกสามแปด พอเดินออกมาจากศาลพญานาคก็เห็นบรรยากาศที่สว่างอยู่เนี่ยกลับมืดสลัวลงนะคะ แล้วมีความรู้สึกว่าพานบายศรีรูปพญานาคที่เอาไปไหว้เนี่ยมีชีวิตขึ้นมาค่ะ ผู้ฝันนะคะตีเลขเพิ่มจากพานบายศรีสองพานที่ถือไป บวกกับเลขพญานาคเป็นเก้าสองค่ะ ฝันที่เก้าค่ะ จากอาจารย์แมวนะคะ ร่างทรงปู่ขาวช่องบ่าวศักดิ์งวดนี้อาจารย์แมวให้เลขนะคะเจ็ดสี่สามกับสี่สี่ ต้นงวดนั้นให้แปดสี่สี่กับเจ็ดสามเจ็ดสี่นะคะสำหรับเลขเบิ้ลสี่สี่ก็อย่าลืมระวังเลขสองสี่เอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่สิบนะคะ เป็นฝันจากพี่สมบัติช่องโชคดีชาแนลค่ะ ฝันว่ามีผู้หญิงมาขอเลขนะคะ เขาบอกได้ยินมาว่าผู้ฝันเนี่ยให้เลขแม่นก็เลยจะมาขอเลข ผู้ฝันก็บอกว่าให้ไปแล้วเมื่อวานไงสองสี่ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าจะเอาอีกจะเอาสามตัว ผู้ฝันก็เลยบอกเลขเจ็ดสองสี่ไปค่ะ บอกว่าแค่นี้ก็ถูกแล้วเจ็ดสองสี่ พอได้เลขเสร็จเขาก็เดินจากไปนะคะ ก็ลองเอาไปลุ้นกันดูนะคะ เพราะว่าผู้ฝันนี่ค่อนข้างฝันแม่นค่ะ แอดมีเลขจากร่างทรงมาฝากด้วยนะคะ ชุดที่หนึ่งเนี่ยเป็นของเลขน้องกุมารน้องน้อยค่ะ เขาส่งร่างแม่หมอแมว จากช่องแม่หมอแมวเองนะคะ น้องกุมารให้เลขบนสามศูนย์สี่ส่วนเลขล่างนั้นให้หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ค่ะ ชุดที่สองค่ะ จากพี่บัวร่างทรงปู่พิราบค่ะ ของช่องนิวพารวย ปู่พิราบลงประทับร่างแล้วก็เขียนเลขให้เลยนะคะ งวดนี้เขียนให้เก้าหกห้ากับหกห้าสามเลขเดิมเลยค่ะ ท่านบอกว่าให้เน้นเก้าห้านะคะ เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ งวดที่แล้วเนี่ย ท่านปู่พิราบลงแล้วก็เขียนเลขให้ถูกสามตัวตรงๆเลย งวดนี้ทางช่องเขาก็เลยมาตามอีก แต่ว่าปู่บอกเลขมันไม่หนีจากเดิมเท่าไหร่ค่ะ และแถมฝันสั้นๆจากช่องเจเอียงค่ะ เป็นพ่อจ่อยนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยฝันได้หนึ่งสามสามหนึ่งงวดนี้ฝันว่าตัวเองตายค่ะ อายุพ่อจ่อยคือหกสิบแปดปีนะคะ ก็ลองเอาไปลุ้นกันดูค่ะ พ่อจ่อยบอกว่าให้เน้นบนด้วยนะคะ งวดนี้หกแปดแปดหกมีหลายคนฝันถึงเลขนี้นะคะ น่าลองเสี่ยงดวงดูค่ะ ทั้งหมดที่เล่ามานั่นคือความฝันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แอดขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี นำเลขไปวิเคราะห์ได้ถูกต้องตามที่มันจะออกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ